ถ้าไม่ได้ซีเรียสก็ได้แต่ถ้าเกิดจะต้องซีเรียส ไม่มีแล้วครับตอนนี้เร่งผลิตแล้วด้วย เพราะว่าจริงๆตัวนี้ขายตอนแรกครับเก้าเพราะจริงต้นทุนการผลิตสูงแล้วคือมันทำออกมาแล้วมัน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  ครับตอนนี้ก็เลยไม่ได้ทำตอนนี้ก็เลยมันเน้นในตัวนี้แล้วตอนนี้ต่อยอดจากตัวนี้ เนี่ยเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนมากครับเป็นโยมมา มันจะเหมือนคันเหลืองที่สะบัดกับที่กับมอเตอร์ที่ เออสกูตเตอร์กับตัวนี้คือไม่เหมือนกันนะครับ จริงครับผมบอกได้ว่าถ้าถ้าเป็นตัวนี้มันนุ่มเพราะว่าสะดวกการใช้งาน ที่จะปั่นหรืออะไรได้ได้แต่ถ้าคิดว่าต้องขับเดินติดตัวไปประจำนะครับผมแนะนำเป็นตัวล็อกเลย work กว่า เออเขาพับแล้วจะเหลือสามพันเก้าเท่านั้นครับหมายถึงราคาเลยนะ ตอนนี้ <laughs> พอดีที่ก็ถามว่าไอ้ตัวนี้พับพับพับเหลือเท่าไหร่บอกพับแล้วก็ยังเหลือสามพันเก้าเหมือนเดิม
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้ถูกลง
ต่อต่อได้นะครับต่อได้
<laughs> คือต่อได้จะไม่ลดนะ
แต่จะลองไหมต่อรองได้
ต่อได้จะไม่
ต่อแล้วจะลองไหม
แล้วสิ่งตรงนี้มันก็ทำให้มันดีตัวเป็นเลยล็อกเพราะเวลาไปเลยเกะมันจะ สังเกตว่าเวลาไปไหนเนี่ยมันเกะสิบกิโลขึ้นครับ แต่จักรยานผมไม่ได้ออกแบบมาให้เน้นยกนะครับเวลาไปไหนอ่ะเราจะเน้นการจูงเพราะฉะนั้นเวลาไปเนี่ยจุดเกะกะที่มันนานเดี๋ยวมาถูกไหมครับแล้วลักษณะการพับมันก็มันจะสังเกตว่ารถหายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่เหลือไปได้เลยขึ้นรถไฟฟ้า แต่เราก็จูงติดตัวไปเหมือนรถ แล้วก็เอาฝาข้างที่
มันมันถอดได้เล็กกว่านี้อีกนะพับได้เล็กกว่านี้แต่ต้องซื้อเครื่องมือพี่เข้าไป
หกเหลี่ยม
ถอดเป็นชิ้นๆเลย
แล้วใส่ถุงพลาสติกไป แล้วประกอบอีกทีนึง
โอ้ยผมโดนมุกนี้ผมหมดหมดเลย นะ
มีมีแต่ให้ถุง
แกบอกว่าแกบอกว่าพับได้เล็กกว่านี้อีกผมก็บอกทำไงอ่ะแกบอกว่าเดี๋ยวซื้อหกเหลี่ยมแกไป เดี๋ยวแกแถมถุงไปผมโอ้ตายละ
แต่แต่อย่างนี้ว่าตัวนี้มันเวลาไปไหนมันจะสะดวกตรงที่เหมือนว่าส่วนใหญ่ที่เราเจอพับขึ้นมา พับไปยกพอพับไปยกมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพับติดเพราะว่าอย่าง อ่ามันจะพับอย่างเดียว แล้วก็ตรงนี้มันเกิดต่อไปเรา ได้ครับแล้วจะสังเกตเวลาไปไหนเกะกะตรงไหน handlebar ตัวนี้ครับเราดีไซน์เราเราเน้นความสะดวกในการพกพามันก็พับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมัน ไปขึ้นรถไฟฟ้าปุ๊บกับพลิกหน้าง่ายๆแค่นี้ครับ แล้วเก็บทั้งคันแค่นี้นะครับสามารถใส่ท้ายรถได้เก็บในบ้านสบายๆไม่ต้องกลัวมันเป็นสนิมนะครับถึงจะเป็นเหล็กก็ตามเพราะอะไรเพราะมันจะเก็บอยู่บ้าน ส่วนใหญ่จักรยานครับเรา พี่จะถ่ายเป็นวิดีโอไหมครับหรือว่าจะ
เดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อืม
ถ้าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะงงนิดหน่อยครับ
โอ้ยสบายมากนะครับผมซื้อไปคันหนึ่งใช้ดี
เอาไปให้ลูกสาว
พับไปพับมาพับไปพับมาอยู่เงี้ย
คือพี่พี่ก็จะซื้อเป็นของขวัญให้ลูกให้ลูกเขาครับ
โอ้ดีจังเลย
ไอ้ตัวนี้ครับเวลาพับนะครับกดล็อกปั๊บนะฮะแล้วพี่จับตรงนี้แล้วก็คือดึงขึ้นแค่นี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ตำแหน่งการเก็บนะครับแล้วก็แล้วทีนี้มันจะมีตัวล็อกตัวหนึ่งคือสลักตัวนี้ครับ ล็อกเพื่อเวลาทดต่อไปตัวถังมันลื่นๆนะมันเข็นแล้วมันจะไม่ไปทั้งคันมันจะยืดออกแล้วก็คือล็อกเพื่อให้มันไปได้แค่นี้ครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเป็นการพับแฮนด์ลงเพื่อให้มันกระทัดรัด อย่างบางทีเวลาเราเก็บในบ้านอย่างเงี้ยพี่พับอย่างนี้แล้วพี่ก็ทำได้ไอ้ตัวนี้สามพันเก้าครับเนี่ยแล้วเสร็จแล้วตรงคอเนี่ย เวลาดึงออกมาเนี่ยมันไม่หลุดที่ต้อง มันเป็นอย่างนี้ที่ต้อง ตัวนี้สามพันเก้าครับ เนี่ยมันเป็นกลอนนะครับก็คือถ้าไม่เอาออกเนี่ยส่วนใหญ่จะลืมกันตรงนี้มันก็เลยเอ๊ะทำไมคอมันดึงไม่ออกแล้วเวลาเราล็อกต้องไม่ล็อกตรงนี้ก็ล็อก แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับ ดึงขึ้นดึงลง แล้วก็เรื่องของการตั้งฉากระหว่างล้อกับตัวแฮนด์นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปที่รถนะครับพี่เข็นพี่เข็นไปเลยนะครับ เนี่ยเข็นไม่ได้แล้วก็ไปถึงที่รถพี่พับพับคอแล้วค่อยเอาเข้ารถนะครับ
พักผ่อน
ตัวนี้ครับอ่าเดี๋ยวพี่เราอ่ะพี่พี่ลองดูครับกดกดตัวนี้ออกมา อ่าแล้วดึงตัวนี้มันไม่หลุดใช่ไหมครับ
อ่า
มันเป็นสลักที่ต้องดัน
ดังมาทีเนี้ย
อ่าแค่นี้ครับ
มันมี
อ๋อ
อ่ามันแค่กรอน
กรอน มีกรอนนิดนึงตรงนี้
เนี่ยเวลาเอาลงมันไม่ลงเหมือนกันพี่ต้องดันไปทางนู้นก่อนอ่าครับ
เป็นสลัก
เนี่ยแค่นี้แล้วก็ล็อกแล้วตรงนี้ก็คือมันเป็นแค่ไอตัวเกลียวธรรมดาเลยครับ
สลักนิรภัย
แค่นี้เป็นไรครับ ขอบคุณครับพี่
ลูกสาวอายุเท่าไหร่ครับนี่
หกขวบจะเจ็ดขวบ
อ๋อเหรอ โอ้ขี่สบายเลยอย่างเงี้ย
ไม่เขา ใช้แต่ของเก่าพี่
อ๋อ
เขาอยาก
ลูกสาวผมก็ขี่อยู่ <laughs> สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เอาจักรยานมาลงเยอะแยะเลย
ใช่ เอาไฟฟ้าคันใหญ่มาด้วยอะค่ะ
เหรอเมื่อวานไม่ได้มาเหรอ เมื่อวานมาป่ะเมื่อวานไม่ได้อ๋อเหรอมามาเย็นเลยใช่ไหม
มามาเย็นมาสามชั่วโมงกลับบ้านแล้ว
ผมเหรอผมมาเอาจะมาเอายางเมื่อวานมารอต้องนานห้าโมงครึ่ง
ลูกค้าเอารถไป
ฮะ
ใช่ใช่
ใช้ประมาณสามสิบเซน
โอ้โหมีแล้วก็ซื้อเป็นกิโลจะถูกกว่านะครับ
<laughs> ใช่ไหม โอ้วันนี้ทำไมเอารถลงเยอะจังล่ะครับเนี่ย
เออ
มีลูกค้ามาเอา
เปล่าครับเอามาเอามา คิว ซี ไว้ก่อนนะเผื่อลูกค้ามาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเรา
เหรอ เออใช่ใช่ใช่เนี่ยโอ้ใช่ไหม
จริงๆจริงๆมันก็เท่าเท่าเดิมครับ
ใช่ไหมอ๋อแล้วคันนู้นขายแล้วเหรอคันสีส้มเนี่ย
เอาเปล่าครับตัวนี้ตั้งตั้งโชว์เฉยๆครับ
อ๋อตั้งโชว์นึกว่าขายแล้ว
มีคนซื้อก็ขายแล้วครับ
อ๋อเหรอ
แต่คงไม่กล้าสู้ราคาว่าคันนี้สองแสนกว่าครับ
โอ้สองแสนกว่าบาท
แต่วันนี้วันนี้วันนี้เท่านั้นนะครับหกพันเก้าครับ
เหรอ
ร้อนเงินนะร้อนเงิน
กลัวเขาจะถามว่ามีกี่คัน
มีคันเดียวเลยมันแพงไม่ได้แพงตรงแฮนด์นะครับเป็นคาร์บอน
<laughs> เออ อ๋อเมื่อกี้ขายออกไปแล้วคันหนึ่งนะฮะขายได้คันหนึ่งสวยเชียวนะฮะเอ๊ะใช่รุ่นนี้ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับรุ่นนี้แหละครับ
รุ่นนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่รุ่นเดียวกันเนาะ
นี่ครับยางใน
อ่าดีใจด้วยนะครับ
โอ้ครับขอบพระคุณครับ
ครับเดี๋ยวนี่คันน้ำเงินนี่สวยนะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นรุ่นเดียวกับที่ซื้อไปเลยครับ
ใช่ใช่เอ๊ะแต่เขาทำไมเขาที่แล้วไม่มีคันน้ำเงินนะ
เออถ้าถ้าทางสีน่าจะหมดครับตอนนั้น
เหรอ ผมเอาสีแดงไป
ใช่ครับแต่สีแดงอะปั่นได้สีแรงเร็วกว่าสีอื่นนะสีมันร้อนแรง
อ๋อเหรอ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวนะครับวันนี้มาเอายางไงนะครับไปเปลี่ยนวันนั้นไปเอายางนอกไปละ ผม ผมไปเอาที่งัดยางอ่ะ
ครับ
ตอนผมเปลี่ยนยางอ่ะตอนผมใส่อ่ะผมสงสัยไปงัดผิดมันไปเกี่ยวยางรั่วเลย
อ๋อไม่มันมันเออจะมีบางกรณีที่แบบยางนอกกับยางในคือมันมันทับมัน
เพราะไม่เพราะว่ายางยางนอกอ่ะมันใหม่ไง
ครับ
แล้วยัดไม่เข้าโอ้ยัดตรงนานอึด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 จนผมคิดว่าตอนยัดมัน
โอ้ คือใช่ อันนี้อันนี้กำลังคุยเรื่องยางอยู่ใช่ไหมครับ
มันคงฉลับมันคงฉลับไปใส่ยางในอันเก่าอ่ะ
ครับเป็นไปได้ครับ
คราวนี้มันซึม มันเลยซึม
มันแสดงว่ามันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยตื่นตัวใช่ไหมมันมันสละ
เนี่ย คือคือต้องสูบทุกวันเลย
อ๋อ
ตั้งแต่เปลี่ยนมาโอ้ย
เลยเลยซึมเลยทีนี้คนสูบซึมเองเลย
เลยต้องมาเอา นี่นะฮะ อยู่ที่พาซิโอนะฮะมาชมได้
โอ้โหคือ
ลูกลูกค้าเยอะนะฮะเมื่อกี้เมื่อกี้มามีคนมาถามเยอะเลย
ช่วงช่วงนี้ลงลง ใช่ครับมีเต็มเลยครับ
ลงเออขายดีนะฮะเนี่ย
แล้วก็จริงๆส่วนใหญ่จะถาม
ต้องต้องรีบมานะฮะเพราะว่าขายไม่ทันเลย
โอ้โหคือมันยังมีเยอะเยอะ
<laughs> ขายไม่ทันเลยนะฮะถ้าเกิดมาช้านี่อดเลยนะ
เดี๋ยว ที่เผื่อมาไกลเดี๋ยวเขาจะเสียกำลังใจซะก่อน
อะ อ๋อโอเคโอเคฮะ
เออใช้ใช้
มีก็หลายอย่างนะฮะ
ครับ
เสียอย่างเดียวนะครับเปิดเพลงดังเหลือเกิน
โอ้โห
โอเค
คือเขากลัวจะมาไม่ถึงใช่ไหม
<laughs> เอาละครับมาชมกันได้นะฮะ นะครับพี่พี่อาทิ
โอ้เอาอีกแล้ว
นี่โทรมาถามได้
พอดีช่วงนี้
นะ
ไม่ได้โกนหนวดครับ
<laughs> โอ้แต่เท่ดีนะฮะหล่อนะฮะ นะครับ